สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว ลาดผมกันนะครับ ปืนของผมก็จะมี แค่นี้นะครับ นี่อยากให้ดูกันช้าๆนะครับ นี่นะครับ ตัวละครก็จะเป็นนี่นะครับ แต่ผมยังไม่ใช้นะครับ หน้ากากก็จะมี ศีรษะก็แค่นี้นะครับ หน้ากากก็นี่ ส่วนไอเทม ก็จะมีไอเทมตันนะครับ แต่ยังไม่ตันได้อีกนะครับ ไอเทมเยอะอยู่นะครับ ไม่มี อาวุธกล้องก็มีแค่นี้อาวุธพิเศษก็มีแค่นี้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ